เป้าหมายการเรียนรู้ เรียนรู้สูตรน้ำหมักผักงามแบบง่ายๆ ลดต้นทุน แต่ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ทำให้ผักสวยงาม สดกรอบและปลอดภัย ความเป็นมาและความสำคัญ ปัญหาใหญ่ของคนปลูกผัก คือต้นทุนปุ๋ยที่สูงลิ่ว แถมบางทียังมีสารเคมีตกค้าง ทำให้ผักที่เรากินไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ วันนี้เราเลยจะมาแชร์สูตรลับน้ำหมักผักงาม ที่ทำเองได้ง่ายๆ จากวัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวเรือน รับรองว่าประหยัดปลอดภัย และได้ผักสวยๆ จนใครๆ ก็ต้องทัก เนื้อหาหลัก จุดที่ หนึ่ง ทำไมต้องน้ำหมักชีวภาพ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผักที่ปลูกเองถึงไม่สวย ไม่กรอบเหมือนที่ซื้อตามตลาด นั่นก็เพราะว่าดินที่เราใช้ปลูกอาจจะขาดสารอาหาร หรือมีสภาพที่ไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช น้ำหมักชีวภาพจะช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้น เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ทำให้พืชดูดซึมสารอาหารได้ง่ายขึ้น และยังช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้อีกด้วย จุดที่ สอง วัตถุดิบหลักๆ ที่ต้องมี สูตรนี้ง่ายมากค่ะ วัตถุดิบหลักๆ ที่เราต้องเตรียมก็คือ เศษอาหารไม่ว่าจะเป็นเปลือกผลไม้ ผักที่เหลือจากการทำอาหาร หรือแม้แต่เศษขนมปังก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง ตัวนี้จะช่วยเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดี น้ำใช้น้ำสะอาดหรือน้ำฝนก็ได้ค่ะ จุดที่ สาม วิธีทำน้ำหมักผักงามแบบละเอียด อัตราส่วนง่ายๆ คือ เศษอาหาร สาม ส่วน กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง หนึ่ง ส่วน และน้ำ สิบ ส่วน หนึ่ง เตรียมถังพลาสติกที่มีฝาปิดสนิท สอง ใส่เศษอาหารลงไปในถัง สาม ตามด้วยกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง สี่ เติมน้ำให้เต็มแล้วคนให้เข้ากัน ห้า ปิดฝาถังให้สนิท แต่ไม่ต้องแน่นมาก เพื่อให้แก๊สที่เกิดจากการหมักระบายออกได้ หก นำถังไปวางไว้ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก เจ็ด คนถังทุกๆ สองถึงสาม วัน เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีและระบายแก๊ส แปด หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน ก็สามารถนำมาใช้ได้ จุดที่ สี่ วิธีใช้น้ำหมักกับผักของเรา เมื่อน้ำหมักได้ที่แล้ว กรองเอาแต่น้ำใส ๆ มาใช้ โดยเจือจางด้วยน้ำเปล่า ในอัตราส่วนน้ำหมัก หนึ่ง ส่วนต่อน้ำเปล่า ยี่สิบ ส่วน แล้วนำไปฉีดพ่นที่ใบและลำต้นผัก หรือจะนำไปรดที่โคนต้นก็ได้ ทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง รับรองว่าผักของคุณจะงามจนน่าตกใจ ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองนึกภาพว่าดินคือบ้านของผัก ถ้าบ้านสกปรกไม่มีอาหาร ผักก็จะไม่โต น้ำหมักชีวภาพก็เหมือนการทำความสะอาดบ้าน เติมอาหารให้ผัก ทำให้ผักมีสุขภาพดี แข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดี สรุปจุดสำคัญ น้ำหมักผักงามคือปุ๋ยชีวภาพที่ทำจากเศษอาหาร กากน้ำตาลและน้ำ ช่วยปรับปรุงดิน เพิ่มจุลินทรีย์ทำให้ผักงาม ลดต้นทุนและปลอดภัย แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง นอกจากจะใช้กับผักแล้ว น้ำหมักชีวภาพยังสามารถนำไปใช้กับไม้ดอก ไม้ประดับ หรือแม้แต่สนามหญ้าก็ได้นะคะ แถมยังช่วยลดปริมาณขยะในครัวเรือนได้อีกด้วย ลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าคุณจะหลงรักการปลูกผักแบบอินทรีย์อย่างแน่นอน